สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเมืองทองทีวีนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับชีวิตของเจ้าแมทปิยะชาติ ถามะพันธ์ เนื้อหารายการของเราทั้งหมดอยู่กับเจ้าแมทนะครับวันนี้เราจะบุกมาถึงห้องพักเจ้าแมทปิยะชาติ ถามะพันธ์รวมไปถึงการพูดคุยกับเจ้าแมทนะฮะแล้วก็ของรักของโปรดของสะสมของเขาครับทั้งหมดในเมืองทองทีวีสัปดาห์นี้ครับ
ที่เราอยู่ตอนนี้ที่ไหนฮะ
คือช่องเทนเซ่ครับ
ครับ
ครับ
อยู่ที่เดียวกับเอกจักรพันธ์พรสาย
ครับ
ครับแต่ว่าคนละตึก
อยู่คนละตึกครับ
ในห้องเคลียร์หรือยัง
ยังเลยครับ
เคลียร์คนหรือยัง
ไม่มีไม่มี เชิญเลยครับผม
นี่ค่ะคือห้องของหนุ่มโสดปิยะชาติ ถามะพันธ์นะฮะ
ครับ
ก่อนแวบแรกเลยทำไมถึงตัดสินใจมาอยู่ช่อง
ก็ ผมมาอยู่เมืองทองตั้งแต่แรกแล้วครับ
อืม
ก็ มาเข้ามาดูกับหัตถพรสุวรรณ
อ๋อพี่เอียว
ฮะพี่เอียวของเรา
เออ
แล้วก็มาเช่าอยู่คนละห้อง
ครับ
ครับแล้วก็ประมาณ4 ปีที่แล้วครับ
เออ
แล้วก็อยู่ยาวมาตลอด
นี่ตอนที่ย้ายอยู่เทโลก็อยู่ที่นี่เหรอ
อยู่ที่นี่ฮะ
โอ้โหนี่คือห้องพักที่อยู่4 ปีแล้วมีความสุขมากกับห้องนี้
ครับ ครับ
พอเข้ามาแวบแรกเราจะเจอขวามือ
ครับ
ทุกที่เขาจะเก็บกรอบรูปเก็บ
ก็
ของที่มีค่าสำคัญสำคัญแต่นี่ทำไมเป็นสตั๊ด
อ่าฮะ ก็สตาร์ทนะครับก็
เออ
เหตุผลคือเป็นเครื่องทำมาหากินของเราครับเราต้องให้ความเคารพ
อืม
อาจจะ มันอาจจะแบบเอาไว้ที่สูงไม่ได้ครับแต่ผม มันมีความหมายก็คือ ทุกคู่มันมีเกียรติประวัติแล้วก็มีความหมายทุกคู่ครับ
อาทิเช่นคู่ไหน
อย่างเช่นคู่นี้ฮะ
อ่า
คู่นี้คือ
ยี่ห้อ
แกรนสปอร์ตครับเพราะว่าพอดีผมเป็นพรีเซนเตอร์แกรนสปอร์ตอยู่
การสปอร์ต ไอ้ยะ
ฮะ
<laughs>
แล้วก็คู่นี้ก็ครั้งแรกที่ขาหักครับกลับมาลงเล่น
อ่า อืม
ใส่คู่นี้เลยผมจำได้
อืมฮึ
แล้วก็คู่นี้ฮะ ลงเล่นทีมชาติหลังจากเจ็บมาฟุตบอลคิงคัพ
อืมปีไหนปีไหนยังขาหักนั้นปีไหนฮะ
ปี ขาหักนี่ปีที่แล้วครับ
อ๋อตอนที่อยู่เทโล
ส่วนคู่นี้ใช่ครับส่วนคู่นี้ปีนี้
อืม
ฮะแล้วก็คู่นี้ก็2 ปีที่แล้วครับที่ได้แชมป์กับเมืองทอง
ครับ
ก็พวกพูม่าครับ มีนักเตะญี่ปุ่นให้ไปครับ
อ่า
โนบุยุกิไซเซนฮะ
อ่าพี่ชาย
พี่ชายครับ เอาเก็บไว้ให้ฮะก็เอาวางไว้ตรงนี้ครับแล้วก็พวกเก็บประวัติครับ
<laughs> ครับ
ที่เคยผ่านมา
เก็บเองไม่มีแฟนคลับทำให้
อันนี้ก็เห็นมาแล้วก็เก็บไว้ครับเก็บเองฮะ
ครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจของเราตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมฮะเราเดินมาถัดมาทางซ้ายมือของเราเป็นตู้เย็นต้องขอแวะก่อน
ใช่ครับ ครับ
เรามานักฟุตบอลต้องดูว่าเขากินอะไรเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าอย่างปิยะชาติเป็นหนุ่มคาสโนวาเนี่ยต้องมีแบบ อะไรที่ดูเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ย
ครับ
นะขอดูดิ
ก็ไม่มีอะไรครับก็มีน้ำพวกนม
อืม
พวกเกลือแร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
พวก ก่อนลงสนามก็ต้องกินเนี่ยครับ
มันคืออะไร
เจลอะเจลคือ มีพี่ใหม่ครับแนะนำให้กินก็เลยลองกินดูครับ
รู้สึกว่านมแล้วก็พวกน้ำผลไม้จะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับนักฟุตบอลมาก
ครับ
ช่วยในการฟื้นฟูเนาะ
ใช่ครับก็ ให้สดชื่นตลอดเวลา
ครับได้ข่าวว่าช่วงนี้ปิยะชาติควบคุมน้ำหนักด้วย
ครับ
ยังไงเอ่ยเห็นได้ข่าวว่า มีนักเตะในทีมเราหลายต่อหลายคนนะไม่กินข้าวเย็นกันกินแต่กับอะไรเงี้ยอย่างแมททำยังไง
ฮะ ก็ข้าวเช้าผมกินครับแป้ง
กินปกติ
ปกติครับ
อ่า
ตอนเที่ยงกับตอนเย็นจะกินกับครับไม่ค่อยมีแป้งเท่าไหร่อย่างเงี้ยฮะ
เออ ครับ
เพราะว่านักบอลผมไม่ค่อยได้ลงเล่นต้องดูแลร่างกายตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับทำมานานหรือยัง
ทำมานานก็ทำนานแล้วเหมือนกันครับตอนที่ช่วงเจ็บ
เออ เออ
ขาหักนะฮะ
อื
ก็ทำมาเรื่อย
ม ครับเพราะไม่งั้นการที่เราไม่ได้ burn ออกมาก็ยิ่งทำให้เราตัวหนา
ใช่ครับ
ตัวใหญ่ขึ้นเนอะ
ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ
ทีนี้ฟังทางฝั่งขวามือของกล้องนะฮะเราจะเห็นนะนักเตะดู
ครับ
modern นะแต่ทีวียังเป็น21นิ้วจอเบอร์เฮอร์อยู่เลยฮะ นี่คนอื่นเขาเปลี่ยนเป็นจอแบนแล้วนะครับแม่
ใช่ครับผมไม่ค่อยมีตังค์ครับนักบอลไม่ค่อยมีตังค์
<laughs> ก็เลยใช้แบบนี้ฮะ
ใช่อันนี้ใช้มานานแล้วครับ
อืม
แต่มันก็ยังใช้ได้อยู่ผมไม่อยากเปลี่ยนมากเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไม่ค่อยมีตังค์ครับ
ดูอย่างวิทยุฮะปิดฝาดิ
ปิดฝาไม่ได้ครับวันนี้พัง
<laughs> ก็ยังไม่ได้เปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยนครับ
ครับทีนี้มุมนี้ครับเราจะเห็นว่าเป็นระเบียบมาก
มุมนี้ครับ ผม
นี่คือปกติก็วางอย่างนี้อยู่แล้ว
ปกติวางนี้ฮะ
เราจะเห็นว่านักเตะอย่างรีซอร์เขาก็จะวางอย่างนี้อยู่แล้วเป็นเพราะว่าความสะดวกในการหยิบใช้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับเป็นคนชอบนาฬิกาครับ
ชอบครับเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาฮะก็เลยอยากชอบซื้อนาฬิกามา
ไม่มีเวลาให้ใคร
<laughs>
<laughs> มีกี่เรือน
อะไรนะฮะ
นาฬิกามีกี่เรือน
ก็ไม่ได้นับนะครับก็3 6 14 15นี่แหละฮะ
แล้วเน้นยี่ห้อไหมฮะ หรือแค่เน้นดีไซน์
เน้นบ้างครับยี่ห้อมีบางเรือนครับแล้วก็ เน้นดีไซน์ด้วยฮะ ครับ
แล้วแว่นตาล่ะครับ
แว่นตา ก็มีของแท้บ้างของปลอมบ้างเนี้ยฮะ
<laughs> มี150ไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มี มี <laughs> แต่199พี่
<laughs> ก็มีบ้าง
<laughs> มีบ้างครับก็มีของแท้ของปลอมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่างก็จะวางไว้อย่างนี้เป็นระเบียบอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะจริงๆเป็นคนเป็นมีระเบียบในตัวเองสูง
แฟชั่น ครับ ฮะ ครับ
ในเรื่องห้องเนาะ
ครับ
ครับขวามือยังมีรูปพี่กิฟอยู่นะฮะ
มีฮะมีครับ
ยังเป็น
สมัยเล่นด้วยกันครับแบ็กซ้ายขวา
ครับแล้วก็อยู่ยาวกันมาตั้งแต่จุฬา
นะฮะอยู่มาตั้งแต่เด็กแล้วครับกรุงเทพคริสเตียนแล้วครับ อยู่มาด้วยกันตั้งแต่กรุงเทพคริสเตียนแล้ว
ครับ
ครับ
เนี่ยเป็นมุมดูทีวีย่อยๆของปิยะชาติ ถามะพันธ์
ฮะ relax ครับมุม relax
มุม relax นะใช้บ่อยไหม
ใช้บ่อยครับใช้บ่อย ครับ
ทุกมุมไหม
<laughs> ไม่ได้ใช้อย่างนั้น มุมเดียวมุมเดียวมุมเดียว
มุมเดียวมุมเดียวนะทีนี้ขอดูตู้เสื้อผ้าครับ
ฮะ เชิญครับเชิญครับ
ฮะ นี่ฮะเป็นตู้เสื้อผ้าของต้องมีเสื้อบอลเยอะแน่นอน
ไม่มีฮะมีแต่
เออ
ชุดเที่ยวเลยฮะ
แปลกใจมากครับไปมาหลายบ้านแล้วส่วนใหญ่เขาจะเป็นเสื้อฟุตบอลที่เขาเก็บสะสมแต่นี่เป็นชุดที่แบบใช้ในชีวิตประจำวัน
ฮะ ใช่ครับผมเป็นคนที่ชอบซื้อเสื้อผ้า
เออ
ชอบแต่งตัวครับ
อ่า
ก็ ชุดกีฬาผมเอากลับที่ต่างจังหวัดหมดกลับบ้านหมดแล้วฮะ
อ๋อ นึกว่าจะไม่ได้เก็บ
ฮะไม่ได้ก็ไม่ได้เก็บ
ส่วนใหญ่ก็แลกบ้าง
ส่วนใหญ่ก็แลกบ้างครับแต่
เออ
ส่วนมากใครขอเนี่ยผมก็ให้ฮะเพราะว่า
เออ
เขาอยากชื่นชมเราผมก็อยากให้สิ่งตอบแทนเขาบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืมครับแนวการแต่งตัวของปิยชาติเป็นยังไงครับ
แนวไหนอะครับก็เป็น
ครับ
เสื้อเชิ้ตอะครับ
อ่า
เสื้อเชิ้ตอย่างนี้ฮะ แล้วก็มีเสื้อ
อืม
ผมเป็นคนชอบเสื้อยี่ห้อไฮบริด
ครับ
ไฮบริดอะครับ
อ๋อ
ก็มีแบบส่วนมากจะเป็นไฮบริดซะส่วนเยอะฮะ
อ่า
สีชมพูแบบสีจำๆหน่อยอย่างเงี้ยครับ ก็มีเยอะครับเสื้อเชิ้ต ของไฮบริดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับ
มีเยอะเหมือนกันนะครับ
อ่านึกว่าจะเป็นแนวพี่ไผ่อย่างเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่มีบ้างครับแนวพี่ไผ่พงศธร เสื้อลายดอกเสื้ออะไรอย่างเงี้ยมีบ้าง
<laughs> อ่า นะครับทางฝั่งซ้ายมือของกล้องเนี่ยก็จะเป็นที่นอนสำหรับหนุ่มโสดนะฮะ
ฮะ ใช่ครับ
ครับ ก็ ใช้นอนคนเดียวก็โอเคนะ
นอนคนเดียวครับ
ครับ
นอนเดียวทุกคืน
ทุกคืนไอ้ยะ
ครับ
นะฮะ
ฮะ
ก็นอนกี่โมงครับปกติ
ปกติก็ ถ้าวันไหนนอนไม่หลับก็ประมาณเที่ยงคืน
อืม
ฮะแล้วก็วันไหนจาก คุยโทรศัพท์เสร็จก็เที่ยงคืนอะไรเงี้ยครับก็ วันไหนเบื่อๆก็นอนดูหนังครับเล่นคอมอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนมากก็ ไม่มีอะไรทำก็ดูหนังอะไรเงี้ยครับ
ครับ
นอนเล่นอะไรเงี้ย
อ่าได้ข่าวว่าเป็นคนสะสมพระด้วยนี่
ใช่ครับผมชอบพระ
นะดูได้ไหมฮะ
อ๋อได้ครับได้ได้
หลังๆนี้เจอ ปิยชาติก็จะมีหนังสือพระ ติดตัวตลอด
<laughs> ก็ไม่ค่อยมากครับส่วนมากเก็บไว้ที่บ้านครับ
อืม
เนี่ยครับ ก็เป็นพระ
นะครับเนี่ย
ซ้ายมือครับหลวงพ่อคูณฮะ
อืม
ฮะ แล้วก็ หลวงพ่อคูณ
อืม
นี่หลวงปู่ฟั่นครับ
อืม
สกลนคร นี่หลวงพ่อแดงครับ วัดเขาบันไดอิฐเพชรบุรี
อืม
ก็อันนี้เม็ดแตงครับ
อืม
หลวงปู่ทวด
อืม
เม็ดแตงแล้วก็หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญครับเพชรบุรีครับ
อืม
ก็หลวงพ่อโสธรครับ เหรียญ พระกิ่ง
ทำไมอันนี้เคลือบทองล่ะครับ
หลวงพ่อโสธร ก็ มีคนมาปล่อยให้ครับ
อืม
ฮะก็เลย
เท่าไหร่
8,000 ครับ
อ๋อ
ก็ นี่สมเด็จวัดเขาตะเขาครับ
ครับ
เพชรบุรี ฮะ
อ่ะได้มันยังไง
ก็เซียนพระที่เพชรบุรีให้มาเหมือนกัน
ให้มาเลยครับแต่เรามาเคลือบทองเองเคลือบกรอบเอง
ครับ ครับ ครับเขาเคลือบเงินมาให้ฮะแต่เอาเงินออก
เออ
ก็นี้หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเหมือนกันครับ เซ็นพระให้มาเหมือนกัน
เออ
นี้หลวงปู่ทวดครับ วัด อะไรไม่รู้ครับที่พ่อแบ็ค เอามาให้
พระอาทิตย์ให้มา
อันนี้หลวงพ่อแพรครับ
อืม
ฮะแล้วก็อันนี้ผมห้อยมาตั้งแต่เด็กครับหลวงพ่อชา
อืม
ที่อุบลครับ
เออ
ครับเหรียญหลวงพ่อชา
ครับรวมๆจากการที่สะสมพระใช้ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ละ
ครับ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
ประมาณ
หลักหมื่นส่วนมากมีคนจะให้มาครับ
เออแล้วก็ไปแค่เคลือบเกาะ
ฮะ หลักหมื่นนะ ครับ
ทองแค่นั้นเอง
ฮะ
ทีนี้มุมของหลังกล้องครับเราจะเห็นว่า เนื่องจากเป็นนักเตะที่สไตล์แฟชั่นอยู่แล้วนะจะต้องมีกระเป๋าไม่เข้าใจเหมือนกันนักฟุตบอลยุคนี้ทำไมต้องหิ้วกระเป๋าแบบ
ครับ
มันดูเหมือนผู้หญิงนะ
ใช่ใช่มันดูเหมือนผู้หญิงแต่แบบ มันก็
เห็นหลายคนละไม่ใช่แมทนะเยอะเลยช่วงเนี้ย
ฮะ ฮะ
เป็นเพราะอะไรครับ
เป็นเพราะอะไรอะครับ
ยกตัวอย่างขอหยิบมาสักหนึ่งใบ
อันนี้ที่ผมชื่นชอบมากครับ
ครับยี่ห้อ
เฟ นดิฮะ
เฟนดินะ
ครับ
เนี่ยมันจะเป็นแนวเหมือนผู้หญิงใช้อ่ะ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าผู้ชายที่ดูแลตัวเองดีๆจะใช้กระเป๋าแนวนี้กัน
ฮะ <laughs> ก็ไม่แนะนำครับว่าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้ออะไรมากครับ
นะ ราคาเท่าไหร่
ใบนี้ซื้อมาน่าจะ ที่จำไม่ผิด น้าซื้อมาให้ครับก็น่าจะ90,000นะครับ8-9 หมื่น
อ๋อ
ครับ
90,000
ครับ
ถ้าไปลืมไว้ที่สนามไหนนี่ซวยนะ
ก็เยอะไว้สมควรฮะ
เบรกหน้าครับเดี๋ยวจะมาพูดคุยเรื่องของผลงานในสนามกับปิยชาติ ถามะพันธ์นะ
ครับ
ครับโอเค
ครับ
ท้อไหมครับ
เพราะอยากจะร้อง
ท้อไหมครับก็มันมีบ้างครับ แต่เราเป็นนักบอลมืออาชีพแล้ว
คร่ำครวญให้ปานถึงว่า
เราต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
เจ็บปวดนักหนา
พอแม้ว่าจะได้รับโอกาสลงเล่นหรือไม่ลงเล่น
รันทดนักหนา หัวใจแตกเปื้อนเลื่อนลอย
แต่เรา มีหน้าที่ต้องทำให้ดีที่สุด
เพราะเศร้าใจนัก อ้างว้างชีวิตเป็นล่องลอยไม่มีใครคอยไม่ให้ใครง้อยสงสารตัวเองเสมอ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า